Meta News ครบสดทุกข่าว
ขอบคุณนะคะ ตอนแรกใส่ in-ear เลยไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดว่าดังมากแค่ไหนนะคะ ขออีกรอบได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เอ่อวันนี้นะคะเป็นวันเรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ได้เจอทุกๆคน แต่ว่าวันนี้ป๊าป๊ามานั่งดูด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ Dad, I'm on the stage right now and I think you're sitting somewhere in here, probably making you proud. ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือร้องเพลงเดี่ยวคนเดียวแล้วนะคะ อยากมีคนพิเศษมาร้องด้วยนะคะ จะบอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นเกือบจะทุกอย่างเลย เป็นทั้งคุณครู เป็นทั้งพี่สาวนะคะ คอยผลักดัน คอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มากมายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็ทำให้ผูกพันแล้วก็รักกันมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเอ่อ เป็นมากกว่าพี่สาวละกัน ที่สำคัญก็คือ เป็นมากกว่าพี่สาวแล้วก็เป็นมากกว่ารักด้วยค่ะ
สิ่งวัน เคยมองหาความรักที่ดีอยู่ที่ใด โลกใบก็ไม่เคยจะมากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใบใด กลับไม่เคยต้องเหงาใจ เธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือทั้งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่เกียจนไม่มีค บรรยายข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจจากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานกับเธอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ
ขาดขาดแค่ดอกไม้ค่ะ
ฉากหลังสวยมากนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเราสองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากอง แล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะ จะเป็นนางงาม จะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส มาอยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ยเราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอ แล้วก็เราสองสถานะกันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็อยากจะชื่นชมชาล็อตเมื่อกี้ที่ร้องเพลงเก่งขึ้นมากๆ เก่งไหมคะ สวยไหมคะขอบคุณชาล็อตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกสพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญแขกพิเศษ มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่านี่อยากจะบอกว่าไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ เออหนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร <laughs> จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกว่าจะเป็นกำลังใจพี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
Hi ป๊าป๊า Hi Daddy
นี่อยู่นี่
Hi
She's my sister right now.
My name is อิงฟ้าวราหะ
Love her.
and my nickname is ฟ้า Love you Daddy <laughs> อันนี้คงจะเป็น Daddy ตัวจริงนะคะ ก็อย่างที่ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆอะนะคะ มันก็เลยมีตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ก็เนาะปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาล็อตออสตินหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก ขอบคุณชาล็อตด้วยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในค่ำคืนนี้ ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ